จะพาไปดูชาวบ้านในตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ซึ่งใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ด้วยประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานปีละ หนึ่งล้านบาท เขาทำได้อย่างไร ติดตามได้จากรายงานของคุณรัชนีสุทธิธรรมค่ะ
คอกหมูของพี่จิรวัตรเลี้ยงหมูแค่ห้าตัว แต่มูลของมันสามารถผลิตแก๊สชีวภาพใช้ในครัวเรือนได้ทั้งเดือนค่ะ โดยต่อท่อนำก๊าซจากบ่อมายังครัว เปิดปิดหุงต้มได้ตลอดเวลา เรียกว่าคุ้มค่าจากการลงทุนที่ซื้ออุปกรณ์ไป เจ็ดพันห้าร้อย บาท ไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่เหลือจากบ่อก๊าซคือน้ำหมัก ซึ่งเป็นปุ๋ยชนิดเข้มข้น นำไปผสมน้ำรดผักได้งอกงาม ส่วนกากมูลหมูนำไปตากแห้งหว่านในนาข้าว เป็นปุ๋ยชีวภาพชั้นดี จนพี่จิรวัตรไม่ต้องจ่ายเงินซื้อปุ๋ยแม้แต่บาทเดียว นายกอบต.คลองน้ำไหลบอกว่า ชาวบ้านในตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร เลี้ยงสัตว์กันมาก ทำให้เกิดกลิ่นรบกวนจนเกิดปัญหาทะเลาะกัน จึงส่งเสริมให้ติดตั้งบ่อก๊าซชีวภาพ ทำให้ปัญหานั้นหมดไป แถมยังประหยัดเงินค่าก๊าซหุงต้มได้ ตอนนี้มีชาวบ้านติดตั้งบ่อก๊าซชีวภาพแบบนี้แล้วกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน ประหยัดค่าก๊าซหุงต้มได้ครัวเรือนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อเดือน
เมื่อก่อนเขาใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยสามหมื่นบาทพอเขาหันมาใช้ น้ำที่ได้จากแก๊สชีวภาพตัวนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทน้ำส้มควันไม้สิ่งต่างๆเนี่ยพอเราประเมินมาเป็นค่าเงินในตำบลเราแล้วสามารถลดรายจ่ายได้ปีละล้านกว่าบาทนะครับนี่คือ
โครงการพลังงานทดแทนใกล้ตัวแบบนี้มีพลังงานจังหวัดกำแพงเพชร กองทุนสิ่งแวดล้อมโลกและอบต.คลองน้ำไหลเข้ามาสนับสนุน นอกจากบ่อก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์แล้ว ยังมีเตาแกลบชีวมวล เตาย่างไร้ควัน เตาซุปเปอร์อังโลและเตาเศรษฐกิจ ซึ่งสามอย่างหลังมีการผลิตเพื่อจำหน่ายด้วย เตาเศรษฐกิจของที่นี่จะใช้เศษไม้เหลือใช้ แต่ใช้ในปริมาณที่น้อยกว่า แต่ให้ความร้อนมากกว่าเตาทั่วไป ขณะที่เตาย่างไร้ควันทำให้อาหารปลอดสารก่อมะเร็ง เพราะส่วนของถ่านจะอยู่ด้านข้าง ทำให้น้ำมันจากอาหารไม่หยดไปโดนไฟ จึงไม่เกิดควัน พลังงานจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าการเปลี่ยนความคิดชาวบ้านไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากหากจะปฏิบัติ โดยตั้งกลุ่มพลังงานทดแทนขึ้น เริ่มจากกลุ่มที่มีจิตอาสา แรกๆต่างคนต่างทำเพื่อแก้ปัญหาในครัวเรือนของตนเอง แต่เมื่อเกิดตัวอย่างให้เห็นว่าแก้ปัญหาได้ยั่งยืน ก็เกิดการทำตาม
คือเป้าหมายของกระทรวงเนี่ยเราก็ตั้งไว้สูงมากนะครับแต่เราก็ต้องต้องต้องเริ่มที่ชาวบ้านต้องมาช่วยช่วยกันช่วยกับเราช่วยกับกระทรวงให้เพื่อที่สามารถจะได้ลดใช้พลังงาน เราสามารถจะลดนำการนำเข้าพลังงานจาก นอกประเทศได้นะครับ ก็ถ้าทุกท่านถ้ามีวัตถุดิบพวกมูลสุกรมูลวัวก็สามารถจะใช้บ่อหมักก๊าซชีวภาพมาลดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องใช้ไม่ต้องซื้อ แอล พี จี มาใช้ได้นะครับหรือถ้าบ้านไหนยังไม่มียังมีเศษกิ่งกิ่งไม้พวกนี้เราสามารถใช้เตาเผาถ่านสองร้อยลิตร มาเผาเป็นถ่านได้ แล้วนอกจากได้ถ่านแล้วได้น้ำน้ำพ่นควันไม้มาใช้ในพืชผลทางการเกษตรได้นะครับ
จะเห็นว่าแนวคิดเหล่านี้ถูกนำไปปฏิบัติตามได้จริง เพราะพิสูจน์แล้วว่าสามารถลดรายจ่ายสร้างรายได้เพิ่ม โดยเฉพาะอบต.คลองน้ำไหลแห่งนี้ สามารถประหยัดพลังงานได้ถึงปีละ หนึ่ง ล้านบาท รัชนีสุทธิธรรมสำนักข่าวไทยอสมทรายงานค่ะ